วันนี้เอาซูซูกินะครับผมสวัสดีครับ ซูซูกินานๆมาทีนะรถ พวกนี้เป็นรถ คล้ายๆรถบรรทุกของส่งของนะครับ เป็นรุ่นนี้เป็นรุ่น ทนนะครับ Suzuki GD 110 110 รู้สึกจะเลิกผลิตแล้วนะ พวก เอาไปส่งของบรรทุกหนักอะไรอย่างเงี้ยรุ่นนี้เหมาะมาก รถคันนี้ยังใหม่ๆอยู่นะครับ รถปี65เลยนะครับปี65มกราจดมกรา65 65ก็ปี22นะครับ ปีสากล22รถยังสวยๆอยู่นะครับ ได้มา เอามาลดราคาให้นะปีใหม่ รถใหม่รู้สึกจะไม่มีขายแล้วนะครับ ตัวนี้มีคาร์ดนะครับรถมันมีคาร์ด เอาไว้ส่งของเครื่องยังใสๆอยู่นะครับรถคันนี้ไม่ได้ใช้น้อยมาก หมื่นโลเองนะรู้สึกจะหมื่นโล เนี่ยครับวงล้อซี่ลวดไม่มีสนิมเลยนะครับสวยๆ ไฟหน้า ไม่มีรอยล้มเลยนะครับแต่ถังมีรอยบุบนะครับเดี๋ยวเอาเข้าไปซูมให้ใกล้ๆมันมีบุบๆนะครับ รุ่นนี้ถังมันบางนิดหนึ่งมันชอบบุบโดนอะไรกระแทก อันนี้เราก็ขายตามนี้เลยนะครับไม่ได้ทำให้ ถ้าจะให้ทำก็ได้นะครับให้ทำก็1,000 กว่าบาทค่าทำถังนะครับทำสีให้ เคาะออกมาแล้วทำสีให้ใหม่แต่เราไม่ทำนะครับมันไม่ได้มีผลกับการขับขี่อะไร ครับผม ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายลายสุดท้ายเลย ท่อก็ยังใสๆอยู่ เครื่องใสๆท่อใสๆเบาะเดิมๆเล่มพร้อมเล่มเขียว จด65นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพนะครับรถไม่ได้ช้ำ ไม่ได้ไปบรรทุกหนักมานะครับ ผมซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้เลยขายทิ้งนะครับ เดี๋ยวดูล้อหลังให้ล้อหลัง โซ่สเตอร์ก็ยังดีอยู่นะครับโช้คหลังก็ยังดีๆอยู่ ไม่มีเยิ้มไม่มีอะไร ไม่มีรอยล้มอะไรนะครับ ครับเครื่องฝั่งนี้ก็ยังใส นี่เป็นตัวคาบูนะครับไม่ใช่หัวฉีดนะครับ เป็นคาบูใช่ป่ะคาบูป่ะนี่เป็นคาบูนะนี่ เป็นคาบูเนี่ยเครื่องยังใสๆอยู่นะครับ ใสๆอยู่เลย ซูซูกิเขาทำออกมารุ่นนี้ไว้บรรทุกของด้วยไว้ลุยอย่างเดียวเลย เนี่ยล้อเป็นดามเบรกหน้าด้วยนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวให้ดูไมล์แล้วสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ ไมล์เนี่ยครับ 10,291เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเอาลองสตาร์ทเครื่องดู ครับเสียงก็เหมือนรถใหม่แหละครับนิ่มๆเอาเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลค้างไว้นี่ เนี่ยครับ ครับฟังเสียงเอาเลยนะครับก็เหมือนรถใหม่นะครับ ถังก็มีรอยบุบฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายไม่มีนะครับ บุบเข้าไปนิดหนึ่ง เอามาลดราคานะครับเมื่อก่อนขาย285ตอนนี้เอามาเซลล์ขายแค่ 25,500 บาทนะครับ 25,500 บาทใครสนใจก็รีบโทรมาเลยนะครับ9 มิตรไบค์ ภาษีเขาแจ้งมามกรา67นะครับ ก็ปีนี้แหละครับมกรา67ครับ เบอร์โทร 085-118-5995 ครับผม ครับผม ช่วยฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับท่านใดสนใจก็กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเผื่อเรามีรถมาลงเซลล์ทุกวันเลยวันนี้ ก็เอามาเซลล์เลยครับเดี๋ยวจะมีมาเซลล์ทุกวันเลยนะครับรถมีเยอะ บอกก็ยังสวยๆอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ